ไปทุกคน คลิปที่สองของการอยู่ไทย สาวฮานาเพื่อนสิเอาหยัง ซูชิ
แซลมอนหวาน
หึอืมอืมแม่นระบอกนี่
บ่แม่น บ้า <laughs> โยกตัวนั้นน่ะ แซลมอนอยู่นะ
มีข้าวมาเลย คนละสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเด้อ
เอาคนละคำเนาะ
อือกูบ่เอาเด้
เนี่ยอันนี้ไม่อย่าง
หาสิเอาตั้งห้าอันนั้นเป็นเป็นป่าวานเดบุ กินจุ่มก้อนจึงกินซูชิสบออิ่มก้อนเลย
เดี๋ยวพวกผมเส้นสอง
นี่มาลองเบิ่งอีกไหมบ่มีแนวเอาแล้ววะ นี่เขาก็มีนี่ข้าวสวยญี่ปุ่นแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
咖喱呢？还有日本饭，日本。
อันนี้ข้าวเจ้า แม่นบ่ข้าวสวยแม่นข้าวเจ้าว่ะ
嗯，ข้าวเจ้า ข้าวสวยวะ
ข้าว นี่เอามักไม้ว่าวะ ไป ใช่ป่าอันนี้
ปลาทู
ป่า ปลาทูปะ
โอ้ ปลาซาบะย่างเลยปลาซาบะเออปลาซาบะปิ้ง
เออ มักไม้ มีมักโมนี่น้ำ มักน้ำมันเด้อ
果汁
จึงมาเอาก็ได้
饮料的，这是一种茶的一个调。
ไป
那边没有了。
ถ้าราคาถ้าราคาอัน สี่ร้อยปลายห้าร้อยฮะเนาะสิได้นั่งฮั่น
อ่า อ๋อเราเขาจะชอบมาให้มันบอก
หม้อก็เอาคือกันนี่แหละแต่ว่ามันสิได้หม้อต่างกันเนี่ย เอากินกิน
ทุกนาทีมีค่า
เออ ทุกนาทีมีค่า กิน
ก็
ฮูสอัน เล่นว่าแพงว่าเล่น ถึกอยู่สองแสนปลาย คิดว่าแพงบ่
อืม กูว่าจะแพงไปแล้ว
แพงอยู่เนาะ แพงอยู่ทุกคน สำหรับเฮานะคะว่าแพงอยู่แต่ว่า ได้มาเลยเด็กก็กินเลยเอาไม่เต้าหู้เอาให้ได้ เต้าหู้เออ
เขาซื้อมาซื้อนะ
มาแล้วต้องจัด
มากระจัดประหยัดไม่ยัง
เนื้อ คำนี้ใช้บ่อยบดีเด้อคำนี้เด้อ นี่ทุกคนอาหาร อึบอึบ
我这九十分钟。
กิน
เห็นแล้วไหม
กินแล้วแม่
ทายนั่นต้มยำเป็นต้มยำนะ
ซาบูแบบนี้อยู่เวียดมีบ่
เวียดนามอยู่ตัวอย่าง
คล้ายๆแบบนี้
นี่ สกายตัวอย่าง โอ้คือแบบนี้เลย
เออ
แบบนี้เลย
อืมอืมอืมอันนี้อยู่ลาวก็มีอันนี้นะอยู่อยู่บ้านเฮาหันคนละ แสนแปดสิบเก้าพันแต่ว่ามันก็อาหารมันก็น้อยกว่าไงไปลองไปกินเทื่อนึงละ
อันนี้ส่งชื่อเพจเลย
เผ็ดว่ะ
สำหรับข้างใน เพจหรอ
จักลองห้ามเบิ่งเอ้ย
好像这个要辣的，先拿去。
เออเผ็ดอยู่น้อยนึง มันสิมีแก้วอยู่คนให้เราเลือกเอาก็ได้
如果是辣的话，我们再去拿。
แม็ก จำมันอื่นแล้วเอ้ย มาเลยทุกคน เอากินให้เบิ่งได้
辣。嗯，ครับ
แซ่บ <laughs> อ่ะปิ้นมาสิเอ็ดเอ็ดหูปกเธอ
แซ่บ 我来要做后背，还要做后背，
ฮะ
<laughs> 还要做后背，还要拍后背，
<laughs>
视频的后背呢，拍个照。
ฮะ เออเออ <laughs> โอเคมากินกินวันนี้นะทุกเวลาทุกนาทีมีค่าวะสันทุกคน
ป่าต้นโม
ที่เดือป่าไปเลย เออเออสมราคาเลย
อีพอยแม่มาด้วยเนาะ
อืม อีพ่อก็สิมักอยู่ว่าเป็นอันนี้
มันก็มีแนวกินได้อยู่
ผู้เดินมากินอันนี้ก็คิดฮอดอีพ่ออีแม่เนาะอีรถกะวานอันนี้ละ <laughs> อีพ่ออีแม่มาเด้ว่ะ อยู่ลาวเอ็ดพาสปอร์ตยากโคตรน่าเว้ย
เหมือนแต่มันโดน
เออโดน
มันเป็นแบบกินหมด มันเกี่ยวกับตา
ไม่เลยหมูเด้ง หมูเด้งเด้งแซ่บ
อืม เขาหาเจ้าของที่ ก็หก เออ ที่ที่หลีกับที่นี่เลย ที่ที่เมื่อกี้แซ่บแบบ
หึ
ที่ที่ที่โมเมนต์ป่านะ
อืมแซ่บแล้วบ่
ก็ขึ้นมา พูดแบบ
อันเพิ่นทักมาแจ้งเนาะสิหมดเวลา
มันบ่มีด้ามันมีแต่แกงเป็นต้ม มีบ้านเดินที่เช็คเช็คอินบอกว่า มาเข้ามาว่า
อืมน้องขายนี่หวะ ไปเช็คอินแล้วแหละ เช็คอินแล้วแหละ
เพราะว่าธนาคาร
แบบเดิมเข้าใจ
มีบอน
ไฮไลท์
ไล่เป็นสัญลักษณ์นะประจำเมือง แต่เมื่อกี้มันว่ามัน ที่กายมามันเฮ็ดเป็นรูปปั้นพญานาค
อ๋ออันอันนั้นแค่แบบอันผ่านทางแต่ว่ารูปปั้นพญานาคที่เป็นสัญลักษณ์ที่แท้แม่นสิอยู่ตอนที่เขาเจ้าเฮ็ดบุญโตใหญ่อยู่พุ่น
เรือ ไกลวะ
บ่ไกลปานเด้อ จ้างรถไปประมาณร้อยหนึ่ง อันตอนอันนั้นตอนแรกจึงไป หันเอาไปมาแล้วก็ให้เจ้าไปส่งอยู่หันถ่ายรูปถ่ายหอยแล้วก็ ไปตลาดหัน
ที่ทางมันเป็น สาว
อืม
แต่ว่าเขา
มีเรื่องเยอะนี่ ตอนนี้กินอิ่มแล้วทุกคน ใกล้สิฮอดเวลาออกแล้วเนาะมืด มืดอยู่หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาท ใกล้สิฮอดโมงแล้วเนาะออกตอน บ่ายสองสี่สิบสองตอนนี้ฮอดบ่ายสองสามสิบเจ็ด เป็นเรื่องอิ่มบ่ อิ่ม กินมักมีที่ อ่านพี่แอเพิ่นฝากให้เนาะ กินมักมี
มันมี มันมีภาษาไทยไหม
ขนุน
อ่า
มักมีสองกล่องมักนัดสองถุง อันสตรอเบอรี่หนึ่งกับ เพื่อนจะเอาสตรอเบอรี่ให้สองแต่ว่าบ่เอาเนาะเกรงใจเพิ่น อิ่มบ่
เอาแล้วมั้ง
แซ่บบ่
จบแล้วมั้ง แซ่บ
อืม แต่ว่าสาวฮานาเพิ่นกินอันนี้บ่ได้กินเผ็ดบ่ได้เนาะ เดี๋ยว
ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยววันนี้
อะหยัง
ยังมา
<laughs> ยังสิย่างออกไปเออเฮาเฮานัดเฮานัดรถตุกๆไว้บ่ายสามดูคน แต่ว่าเฮายังมีเวลาเหลืออยู่สิพาสาวฮานากับอายอ้าวโลตัสเพิ่นปิดว่ะ ห้ามติอันนี้เอออยู่พุ่นเนาะ สิพาย่างเข้าไปในดินน้อยในน้อยนึง
ไป
ไปอิ่มแล้วติ
แล้ว
อิ่มคักอิ่มแน่แล้วเนาะ ไปเช็คอินเช็คบิล ไป หลังจากที่กินแล้วแล้วสิพามาเลาะโลตัสมานี่
เรื่องนี้เรื่องข้างทาง
อยู่ไทยเพิ่นมักมีแบบของลดราคาแบบนี้นะอยู่บ้านค่ะแล้วบ่มี ไปเบิ่งนมก่อน รอก่อนวะ
ไนฟ์
รอเบิ่งมักไม้ก่อนวะ
ไปเบิ่งหนุ่ม
ไปเบิ่งนมเฮ้อ เบิ่งนมเฮ้อล้านก่อนทุกคน
เดี๋ยวเรียกท่านไหน
โซนเด้ออู้พุ่นพุ่น พุ่น บ่อยากได้อันเด้อวะ
อยากแล้วเรื่อง
บ่ถาม ถามสาวหานาเด้
ยังไม่ยังไม่เชียงมาที่ว่าต้อง
ก็คือสิบ่ฮู้อยากได้อันเด้อเนาะนี่ว่าบ่ฮู้จักอ่านบ่ได้ดิคือเฮาไปเวียดก็บ่ฮู้สิอยากได้อันเด้อก็ แต่ว่ามาไทยแล้วเฮาฮู้เด้อยากได้แล้ว
คนโลกคนชื่อ
เออ แถวเด้อน้อนม นี่นมไอ้นี่
เขียน อันนี้ว่านม เบอร์หนึ่ง
นี่เบอร์หนึ่งเพิ่นน่ะเบิ่งเขาเด้อฮะเขาบ่ได้ติดไว้ว่ะ บ่มีเนาะ
มันมี สต็อก
บ่มีราคาเออเบิ่งเบิ่งอยู่พี่เด้อ เบิ่งนมให้หลานทุกคน เออนี่เด้ อันนี้เบอร์สองเบอร์หนึ่ง
นี่ ไฮคิวสโปร plus
สามพันตัวตัวใหญ่นี่ตีสามพัน
เบิ่งอันนี้เด้ สูตรหนึ่งสามพันกรัม ตัวนี้แหละ สามพันเจ็ดสิบเจ็ดบาท
อืม ให้โมฮูซื้อลายแนวโพด
อีรถให้เบิ่งซื้อๆบ่
เออให้เบิ้งซื้อเพราะซื้อกับบ่มีเงิน ไปเลาะเบิ้ง <laughs> เลาะทางเด้อ เลาะทางพุ่นบ่ทางพี่มีแต่เครื่อง
ไป
เลาะ
这边了，这边。
เลาะทางของกินวะหรือว่าเลาะทางเสื้อผ้าเธอเด้อ
你想去看吃的，还是看画的？ไปอันใดก็ได้อันใดก็ได้
ไป เลาะเบิ้งเลาะเบิ้งซื่อๆเลาะเบิ้ง
ไวไว ได้แค่มอง
<laughs> ได้แค่มอง จะเอาละแม่สิเอาเดี๋ยวสิซื้อเฮอะเอาไว้ไปกินอยู่จีนเท่านะ
บอ บอลินซื่อๆโอ้ยบ่อยากได้พวกนี้
อยากได้พวกเด้อ
พวกเจ้าบ้านหมดแล้ว
เออ
นี่เอ็มร้อยนะ
เอ็มร้อยโอ้มีแต่ แปดสิบเก้าบาทหนึ่งหรอบ่อยู่บ้านห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
เออ
มันก็ไล่เลี่ยกัน
อันนี้คือก้อนแต่ว่าคือว่าได้เห่ากับแบกเมื่อเนาะ หนักเติบ